จะพามาชมเสียง แซด พันนะครับ ก็ เลเวล นี่สภาพยังไม่ได้ล้างนะครับนี่กำลังเอามาล้างอยู่ ตอนนี้ก็เวลาประมาณตีสามเกือบตีสี่แล้ว เสียงเดินเบาแบบนิ่มๆ เสียงเพราะๆ โหสภาพแบบดูไม่ได้เลย นี่พามาฉีด เราต้องหยอดเหรียญก่อนใช่ไหม
ฮะ
เราต้องหยอดเหรียญก่อนนะ
ใช่พี่ต้องไปแลกเหรียญ
นี่ไง ไม่พี่
เขาบอกว่าอยู่ด้านหลังวะ
พี่ พี่เอาเหรียญมาแล้ว ไหนวะ แลกเหรียญ อ่า นี่เป็นตู้แลกเหรียญนะ ของ เหมือนรถยนต์ ดูเลทรถยนต์ ข้างนอกข้างใน นี่เป็นรถเล็ก รถมีเดียม บิ๊ก
เขาให้ไปแลกเหรียญ
แล้วก็นี่นี่ไม่ไม่ไม่ มันจะมี มันจะมีไซส์บอกอยู่ไหม oversize หรือเนี่ยสองร้อย สองร้อยห้าสิบ ถ้าเป็นบิ๊กไบค์ อันนี้มันจะเป็น พวกฟอร์ซ่าพวกอะไรมันก็จะร้อย เท่าไหร่นะ สามร้อย สามร้อยห้าสิบใช่ไหม
ของพี่สองร้อยห้าสิบใช่ไหม
สาม สองร้อยห้าสิบซีซีใช่ <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่
ราคา
ราคา
<laughs> ไอ้สองร้อยห้าสิบอ่ะ
ไอ้
นอน
พี่แลกเหรียญตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่ไม่พี่พี่มีเหรียญมาแล้วห้าสิบแล้วเราก็เอาไปแลกไงวะ เอ้ยเราเอาไปหยอด เนี่ยพามาฟัง เสียง เสียงแบบดุดุ <coughs> นี่ขับมาได้สองอาทิตย์นะครับ ขับมาได้เกือบสองอาทิตย์ เครื่องค่อนข้างจะแบบร้อนเร็วหน่อย บางคนถามว่ากินน้ำมันไหมเออขับแซดพันอะนะ หรือว่าขับตัวพันอะมันกินน้ำมันแน่นอน มันกินน้ำมันอยู่แล้วครับทุกคน มัน มันจะไม่เหมือนพวกเวฟพวกอะไรนะเออมันประหยัดน้ำมันมันซีซีไอ้มันร้อย ร้อยยี่สิบร้อยยี่ห้าซีซีแบบนี้นะร้อยสิบซีซีมันประหยัดอยู่แล้วอันนี้มันแต่อันนี้มันเป็นตัวพันนะ ธรรมดากินน้ำมันประมาณสิบถึงสิบห้าโลลิตรมั้งผมไม่แน่ใจนะ อย่าไปบิดเดี๋ยวเขาตื่นกันหมด <laughs> อย่าไปเบิ้ลเดี๋ยวเขาตื่นกันหมด <laughs> พาชมหล่อๆเลย นี่เป็นคลิปแรกๆของผมนะ วันนี้พามาล้างรถ ส่วนไฟก็น่าเจ้าของเดิมก็ทำไว้ ตอนผมได้มาประมาณ ห้าพันห้าร้อยกว่าโล ถือว่าไม่น้อยมากนะครับ ใส่หมุดทองหมุดอะไรเรียบร้อย สวยเลยครับ ไอ้หมุด หมุดไอ้เนี่ย เมาแล้วพูดพูดไม่ออกแล้ว อ่ะ เนี่ย โอเค ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยครับ กดกระดิ่งกดไลค์ให้ผมด้วยก็ได้ ขอบคุณมากครับผม เจอคลิปหน้านะทุกคนสวัสดีครับ